วัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบอร์ดเกมไนท์
บอร์ดเกมไนท์
แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Lasvegas แทนแทนแท
นี่
นมา
ทันไหม
เอากูไปทำแล้วเนี่ย
ทันไหม
อุ้ยมีคนหน้าใหม่
โอเคครับ
ให้แนะนำตัวเลยกว่า
ครับ สวัสดีครับ ผมน็อตจากช่องบ้านกูเองนะครับเย
คุณหน้าคุณตาเจอ
้
ตามขึ้น
กันบ่อย
อ่า
ปกติเล่นบอร์ดเกมบ่อยไหม
ปกติเล่นครับที่ออฟฟิศก็จะเล่นกัน แต่ก็แบบว่าไม่ได้น่าจะไม่ได้มีเยอะเท่าที่นี่ฮะ
ช่วงนี้เขาไม่เล่นเกมอะไรหรอกเขาเล่นแต่เกม
เออ
Inside House
เกมเดียวเลยช่วงนี้ โอ้โห
นี่ขนาดเล่น Lasvegas นะนี่ตะกร้าติด Inside House
เออ
โอ้โห
เออเอาดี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 
เออดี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 
ดีไหมดีไหมดีไหม
หลายๆคนก็ได้ไปเล่น Inside House กับน็อตมาแล้วที่งาน TBS ที่ผ่านมา
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
อันนี้มาแล้ว
ใช่แต่วันนี้มาเปลี่ยนแบบบรรยากาศบ้างมาเป็นธีมพนันกันบ้างดีกว่า
อ่า
ทุกคนอาจจะรู้ว่าตรงอ่ะเหมาะกับเกมสายไหน
อ่า
วันนี้ก็มาในสายนี้เลยเสี่ยงดวงกับลาสเวกัส
อันนี้เป็นเกมที่แบบ selected by ตรงโอเค
ถูกต้องเพราะว่าตรงอ่ะชอบเกมอะไรก็ได้ที่ได้จับเงิน
เป็นอย่างนั้น
ขอให้ได้จับ
ขอให้ได้จับเงิน
เงินจริงเงินปลอมไม่รู้ขอเล่นไปก่อน
ไม่รู้กูขอจับเงินไปก่อน
ที่บ้านมันเปิดเข้าไปมีแต่แบงก์กาโม่
ดูอะไรวะ
อันนี้ทุกคนก็จะมีสีประจำแล้ว
ครับ
เฮ้ยหายไปลูกหนึ่ง
มันต้องมี
แปดลูกใช่ไหม
มันต้องมี
แปดโลกแปดโลก
2 3 4
หายไปลูกหนึ่ง
7โอ้หนูก็มี 7
ข้ามไปแดกกันมั้ง
แปดอ้าวโกงโดนโกงตั้งแต่เริ่ม
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วอ้าว
อ๋อโอเค
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้โห
เฮ้ยกูให้เล่นเกมพนันเฉยๆนะ
ไม่ได้เล่นเกม
ไม่ได้เกมโกงนะ
เอางี้เลยเหรอ
ไม่ได้เล่นเกมนักต้มตุ๋นนะคุณอย่างนี้พี่เอาไปอ่ะ
ไม่ใช่มันเห็นเหมือนขยับตัวแล้วคุณหล่น
โอเค
โดนวางยาแต่ต้นเกม
มาปุ๊บเลยโกงเขาอีก
อ่ะก่อนเริ่มเกม
ครับ
เห็นเขาแต่งตัวแบบคนรวยสงสัย
อืม
ค่อนข้างสงสัยคุณรวยยังไงฮะ
อ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นผมแต่งเป็นติมนักมวย
อ่า
นักมวยดังๆในประเทศเรา พี่บัวขาวรวยไหม
รวย
รถถังจิตเมืองนนท์รวยไหม
รวย
ตะวันฉายรวยไหม
รวย
นักมวยรวยทุกคนครับ
อ๋อ
แล้วคนที่ไม่รวย
ก็มีแต่ผมรวย
อ๋อ
นี่สมองสั่นสะเทือนอยู่ในห้องโรงพยาบาลเยอะเยอะเลยไม่รวย
ลองยืนเคียงสินี่วันนี้รวย
มวยไทยมวยไทยมวยไทยเป็นอนุรักษ์มวยไทย
ของพี่โจ๊กก็ดูรวยนะ
ไม่รวย
อ้าวมี princess ติดแกม
เส้นเหี้ยอะไร
อ้าวคุณใส่มงกุฎมงกุฎนางงาม
นางงามมีใครไม่รวยไหม มิสทุกมิสรวยหมด
ปนัดดารวย
ไปเก่ามากเขาแอนโทเนียเขาเยี่ยอะไรกัน
ไม่อัพ
อ้าวอ้าวอ้าว
เข้าเกมกันดีกว่า
เฮ้ย
ทำกันหรอก
อะไรล่ะ
อะไรอย่างนี้น้องมันบุ๊กนี่รวยยังไงน็อตรวยยังไง
น็อตรวยยังไง
น็อตรวยยังไง
แต่งตัวเป็นมิสเตอร์บีน
ไม่รวยไหม
ไม่รวย
คุณอ่ะผมตอนแรกผมแต่งแค่นี้
ดูรวยดูรวยดูรวย
เมียบอกว่าเอ๊ะมันดูไม่รวยมันดูเหมือนสับเยี่ยว
รวยเลยเป็นสับเยี่ยวที่มี
ผมเลยไม่เอาหมวกมาใส่
คนนี้
ผมเป็นแม่ค้าไข่มุกไง
อ๋อแม่ค้าออนไลน์ที่รวย
รวย
มึงใครเนี่ย
เป็นแรปเปอร์
ตั้งหนึ่งท่อนตั้งหนึ่งท่อนขอตั้งหนึ่งท่อน
อะไรวะ
แล้ววันไหน
อ่ะมาดูที่เกมกันดีกว่า ว่าแต่ละพื้นที่มีตังค์เท่าไหร่บ้าง
อยู่ใน
พื้นที่ที่1นะครับที่1จะได้ 50,000 ที่2ได้ 30,000ที่2ได้ 90,000
บ้านสองบ้านสอง
แรกกันหน่อยที่3นะครับเลข3จะได้ 70,000ที่4ได้ 70,000นะฮะที่5นะครับระดับที่5จะได้ 60,000 แล้วก็ 40,000นะฮะที่1ได้6ที่สุดท้ายได้8
80,000บ้านแฝดบ้านแฝด
ดังนั้นอ่ะผมเริ่มก่อนก็ได้
ครับ
โอเค ว้าว
มาแล้ว6 6 บ้าน6 80,000ไปไหมไปไหม
ตอนนี้ที่เยอะสุดจะเป็น 90,000 ที่เบอร์2กับ 80,000 ที่เบอร์6
อุ้ยอุ้ย
เบอร์2ไม่น่ามีใครไปหรอก
เบอร์6น่าย้ำนะเบอร์6
ขอดูลำดับก่อนนะ
เอ้ยแต่พวกนี้น้อยแต่มันมีที่2ให้
80,000ก็เพียงพอไม่โลภ
วนซ้ายไป
อ้วนตามุก เฮ้ย หุย
เฮ้ยเบอร์2
เบอร์2เยอะเลยล่ะ
มาว่ะ
เบอร์2เยอะเลยล่ะ
เฮ้ยเบอร์2มาว่ะเฮ้ย4
เบอร์2มาละ
ถ้าน้องไป4พี่
เฮ้ย4ไปจบเลย 70,000จบเลย
หรือจะ
กันพี่วัดหน่อยพี่วัด
หรือเลข1 safe safe มี2ลำดับ
โอ้โหเงินน้อยเงินน้อย
ไม่เป็นไรหนูเป็นคน
ย้ำ2
อยากรวยฮะ
โอ้ย
อยากรวยทำงานหนูอย่ามาเรียกกำลังไม่เอาไม่ช่วย
มา
ปรินเซสโจ
กระจาย
แย่ๆไม่แย่ๆแน่
5กับ1นี่5น่าจะ
3น่าสนใจนะพี่โจ
ไปเจออีตรงหน่อยป่ะ มันจะง่ายไปป่ะ
เอาแล้วคอนเทนต์ล้วนๆคอนเทนต์ล้วนๆเรื่องจริงไม่ทำอย่างนั้นหรอก
ตั้งเป้าไป2แล้วปึ้ม2มา
อุ้ยเอาจริงดิ
3น่าสนใจ
ไป4
ไป4เล็ง3ไปแล้วกันนะวุบมานี่ตรงนี้
ไม่มีเลย
เฮ้ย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 โอ้โหแมวหก
บ้านใหญ่มาขนาดนี้
อุ้ยหกบ้านใหญ่
6นี่ได้นะ
ห้า
ว่า6นี่ 80,000เอาไป
อุ้ยห้าไม่คุ้มอ่ะดิห้าไม่คุ้ม
หนึ่งไง
หนึ่งแย่เท้าเข้ามา
สี่สี่หาพี่วัด
ไม่อยากให้เหงา
ดูชงดูชงมาครับคุณน็อต
บ้านว่างอยู่ทั้งสามอัน
ปึ๊บโอ้โห
เฮ้ยสี่มากินเลยนะ
พี่เสียสละให้มึง
สี่มายอมเลยยอมกินฟรีเลย
เอางี้นี่แจ่เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย อะไร
แย่เข้าไปนิ่มๆแย่เข้าไปนิ่มๆ
อะไรวะ
แปลก
ไม่มีว่ะ
สี่
ย้ำหกไม่ย้ำหกไม่ได้
ไม่มีว่ะ
หรือเปิดพื้นที่ใหม่ไหมเจ๊
จริงเจ๊
70,000
ห้าไม่น่ามีใครมาหรอกมั้ง
ก็ได้อย่างนี้ยังไงก็ได้
แย่ไว้เยอะจ้ะ
เยอะแล้วเหรอ
อุ้ย
หนึ่งยังไม่มีเลยนะ
หนึ่งสองลูก50,000ยังคุ้มอยู่นะ
สี่ปะล่ะ
ขอไปสี่แล้วกัน
บอลตั้งเยอะตั้งแยะไอ้บ้า
มัมมัมมัมแม่มัมมา
เฮ้ยหกมา
นี่1 3 4 5 6
ใจพี่โจ๊ก
3 2ลูกเลยเหรอมันเปลืองเต่าเหมือนกันนะ
อุ้ยแต่มัน70,000นะ
หรือจะ
ไปหนึ่งไหม
ดำหกไหม
ย้ำหกไหม
ย้ำหกก็ดู
ขึ้นไปนะผม
หกเดี๋ยวมันก็มาอีกน็อตไม่ได้
อ่ะแล้วมงกุฎถอดแล้วไม่สนใจ
สำคัญสามอ่ะ
อุ้ย
ยังโล่งอยู่ยังโล่งอยู่
เราต้องกระจายความเสี่ยง
วันเหลือลูกเยอะ
เพิ่งใช้ไปลูกเดียวเองนะ
พี่วัดลูกเยอะมาก
มีข้ามเทิร์นกูไปไหม
ไม่มี
สองปะสองมันจะได้ง่ายไหมว่าพี่วัด
เอ้ย
หก
หกไหมหกใส่เข้าไป
โอ้ยนี่ไงพี่วัดสี่ไหม
มาอะไรกันเยอะแยะสี่ปิดเหรอถ้าสี่ก็อาจจะปิดเลย
ปิดจ็อบเลย
อ่ะสี่ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสามลูกไม่คุ้มแล้วไม่คุ้มแล้ว
พอแล้วผมไม่ไปที่สี่แล้วผมหยุดแค่นี้
ผมเล่นหนึ่งละผมเล่นหนึ่งละ
โอ้ย
ห้าเพียบเลย
ทางตามสี่ไป
โอ้ห้าก็น่าสนใจ
ห้าไม่คุ้มห้าไม่คุ้มเก็บไปเลย
คุ้มไหม
ไม่เอาหรอ
สี่
หกนี่
สี่แย่เพิ่ม
ไอ้นี่เสียมพูดเบา
คุณหกมาชนไอ้น็อต
ผมเอาหนึ่งมาก่อนนะ
ๆ
รอบคอบรอบคอบ
รอดู
อย่างน้อยขอเงินกลับไปบ้าง
เชี่ยมันหล่นอีกแล้ว
ทำไมลูกเดียว
เลย
ไอ้นี่เล่นเป็น
ไอ้นี่เล่นเป็น
กูไม่ได้ยินเลย
ลอยไป
แบบรวบแบบรวบ
โครงหน้าก็ดูเป็นหน้ารูปไข่แต่ทำไมดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม
มือใหม่
มือใหม่มือใหม่เอาไปละ
ปึ๊บ
โอเค
เฮ้ยหกมันมานะ
มาสอง
แต่อยากไปหรือเปล่า
ใช้เต่าเยอะนะคุณ
เฮ้ยอะ
หกมัน
เฮ้ยหกแสน
โอ้โหตลาดเดือดว่ะหกอ่ะ
เฮ้ยแต่หกเดี๋ยวเขาก็มาชนอีกเราแหย่ไปแค่นั้นก่อนแล้วสี่เนี่ยมีผู้นำแล้วห้าก็มีผู้นำแล้ว
แต่ห้ามีสองอันดับนะ
หนึ่งก็น่าสนใจ
น่าสนใจ
ชี้ช่องรวย
4 6 4 6 4 6 3 5 4 6น่าสนใจ
แต่หนึ่งก็คือยังได้อยู่นะ
เออ
แต่เน้นเอาของแพงดีกว่า
ก็เลย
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 เดี๋ยวนะทุกคน
สามอะ
สามได้นะ
สองนี่ไม่มีใครไป
สอง
ก้าวก่ายเลยเหรอลูกละ30,000เลยนะ
รอบหน้าไปละ
รอบหน้า
เนี่ยลูกเต่าเหลือน้อยเงินไป
ลูกละ30,000เข้าใจคิดว่ะ
เออว่ะแต่นี่ได้น้อยหนึ่งตัดทิ้งเลย
ลูกได้40,000หนึ่งลูกได้สี่
นี่หนึ่งลูก40,000คุ้มสุด
เราสายชน
ต้องงี้
เราต้องเชื่อว่าเป็นที่หนึ่ง
ต้องอย่างนี้
เขาตามด้วยเงินปะวะ
ตามหมดตามหมด
วะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้กันหมดนะเด้
เฮ้ยเขียวแย่แย่แย่หนึ่งไหมย้ำ
ห้าไหม
หนึ่งเหรอ
ย้ำห้าไหม
งั้นหนึ่ง
ยังไงดี
หนึ่งมันจะง่ายไหมป้า
เอ้ยแต่135ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
สี่อยู่นะวะโอ้โห
สี่อยู่นู่น
จบเลยอ่ะอันนี้กันไว้ก่อนก็ได้เผื่อสาร
Interesting
ถ้าไม่ลงสองคราวนี้พี่ไปสองแน่นอน
อุ้ย
ไม่มีสอง
ดาวคืออะไร
ดาว
เบอร์หก
อ้าวหกเหรอ
เต่าจะอีกเกมหนึ่ง
แย่มาปะล่ะเผื่อหกอ่ะ ตอนนี้คุณน็อตได้อยู่นะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไปหนึ่งดีกว่า ที่สองผมก็ยังได้
กลัวจะบูดหมดเลยดิ
เดี๋ยวบูดแน่เจ๊1356
ว้าย
สาม
พี่โจ๊ก
อุ้ยต้องหกแล้วไหม
ไม่ผมบอกแล้วว่าต้องเงินห้า
กระจายนะ
ที่สองมันมีที่สองนะคุณ
40,000คุ้มจัดจัดสองไป เฮ้ย มาละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปจริงเปล่าไปจริงเปล่า
พูดอะไรแล้ว
อะไร
พูดอะไร
พูดไปแล้วอ่ะเราเป็นผู้ใหญ่นะ
ผู้ใหญ่
พี่ผู้ใหญ่นะ
เด็กนั่งกันสี่คนจะตุนสอนพ่อเอ้าไป
ใจมัน
ใจไม่ได้ใจไม่อยากไปรู้เลย
คำพูดนี่มันเป็นจริงทำให้กูต้องไปไอ้เหี้ยเป็นผู้ใหญ่แล้วมันดีอย่างนี้ดิไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
เฮ้ยครั้งมาหกดิ
สามหก
มากันน็อตไว้ก่อน
หนึ่ง
5 1ย้ำหนึ่ง
หนึ่งเดี๋ยวค่อยยำก็ได้เดี๋ยวก็ทอยได้หกไปก่อนไหม
ถ้าไปสองปุ๊บกูเกิดออกมาอีกลูกนึงขึ้นมามึงชิงไปเลยนะหนึ่ง
เออ
หนึ่งลูกได้90,000
ผมขอมาตรงนี้ด้วยดีกว่า
โอ้สารแน่นัก
สามมาสามปึ๊บเชี่ยเรา
อุ้ย1 3ลูกไม่คุ้มหนึ่งไม่
คุ้มเนาะหนึ่งได้น้อย
สามอาจจะเป็น
จริงเหรอ
ย้ำไหวเปล่าไหวน้ำเงินไหวเปล่า
กูไปให้บูดได้นะคะได้นะคะ
เอาไม่มีใครได้
มันใกล้จบเกมแล้ว
อุ้ยตรงนี้ยังน่ากลัวอยู่นะน็อตยังชิงดำอยู่นะ
โอ้ย
เอาไปก่อนไปก่อน
โดนละ
สองไม่ออก
ห้าปะ
หรือจะเอาหนึ่งก่อน50,000
ห้าปะเพราะเผื่อได้อีกลูกหนึ่งเอาแต่หนึ่งก็ได้นะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
50,000
แต่จะบูดกันหมดนะน่ะเราอะ
นั่นน่ะสิกลัวเหลือเกิน
ต้องเหลือลูกกี่เต่ากี่ลูก
สองฮะ
หกมาสองลูกไป
6มา2ลูกมา
เฮ้ยมาลูกเดียวเจ๊4 5 6
ทนเข้าไป
โอ้ย
พี่ต้องเป็นผู้ชนะ
ชมทุกอันนะ
มัน
ได้
นะ
มันได้ประโยชน์
รอไง
ไอ้นี่มันได้ประโยชน์ต้องเอาหกไปแหย่ข้างนึงชนไอ้น็อตด้วย
ไม่งั้นพี่จะไม่ได้อะไรเลยนะ
นั่นน่ะดิ
มันต้องเชื่อมั่นการพนัน
แต่ลงนี้ได้แน่
ถ้าไปเนี่ยมันก็ได้แน่ๆนะ
40,000มาสู้ 80,000 ดีกว่า
เป็นแล้วเป็นงานแล้ว
จะทอยได้อีกไหมวะ6อ่ะ
ถอยได้
ลูกเต่าเลยลูกเต่าลูกบอกถอยได้
เชื่อได้มุกทอยได้เดี๋ยว6มาใหม่รอบหน้า
โอ้โหไม่ได้แล้วผมไม่ได้อะไรเลย
2ไป2 2 2 2
ไม่สองไม่ได้
6พี่วัด อย่าตีมาก่อน
คนได้อยู่แล้ว
6ไม่ได้6ไม่ได้
อ้าวเผื่อบูดกันหมดเลยไง
5ไหม
โอ้
5เหลือเต็มเลย5ลูกเลย
ไป5ไป1
ไป5ขี้แตก
ไป5ไม่น่าได้ไม่รอดบูด
บูด ไปสู้1เนี่ย
ไปสู้6ดีกว่า กันไปหน่อยกันสีดำไปหน่อย
ไป6 6 6 6
อย่างน้อยเขาต้องดีดตัวเองขึ้นมาอีกลูกนึง
อันนี้แค่80,000นะสู้กันหนักกว่าอีก90,000เยอะเลยอะไรวะ
ค่อยๆถอยได้สองกันปะ
ไปบ้า
มามาล่ะ
เอาละ
เหมือนมาแบบ meeting กันซะหน่อยมาละ
5อ่ะเติมไปดิ
ที่2ว่ะ
5หรอ
เพราะตอนนี้มึงก็ไม่ได้อะไร
5ก็น่าสนใจเผื่อเป็นที่สอง
โอ้ยมันไม่ง่ายเลยนะถ้าดูจากจำนวนลูกเต๋าทุกคนผมลงไปเล่นเกมนี้ด้วยดีกว่า
สาม
ไม่หยิบลูกผิดหยิบลูกผิดหยิบลูกผิดเมื่อกี้มี6 2ลูกผมจำได้
โอ้โห
มี6 2ลูกมี3 2ลูก
โอ้ยตายแล้ว
จะมาเล่นมายากลในบอร์ดไม่ได้นะ
ตัดนิ้วนะคะ
ต่อสู้
เฮ้ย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 
ปึ๊บ
โอ้
ยยังไงยังไง
เดี๋ยวเรามีเรา มันย้ำลงไป
พี่วัดได้เลยดิ
สนามนี้
ตอนนี้ตรงยังนำอยู่ที่3ลูก
พี่วัดยิ้มเลยอย่างงี้
อุ้ย
อยู่ไหนวะ
ไม่ได้ดังใจ
ไม่ได้ดังใจแอบ
เฮ้ยผมจะไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ลูกอ่ะ
เหลือ2ค่ะ
เอ้ย
3กับ
ไม่ออก2ยังไม่ออก
ไม่ได้ดังใจ
5ป่ะ5เพราะอันนี้มันไม่ได้ขัดใครอะถ้า5ได้ขัด
ใช่5ดีกว่าเผื่อเขาจะแบบจุบจิบจับ
เพราะว่าถ้าสีขาวออก5หนึ่งได้ที่2แทน
ต้องการอะไรล่ะเนี่ย
ต้องการอะไรอย่างเนี่ย
เนี่ย6ก็ชนกันเยอะต้องได้6 2ลูกถึงจะชนะอันนี้ก็ยังแพ้เขาอยู่ไม่ได้ละ
ต้องการหลายอย่างเลยพี่โจ๊ก
เอา6 2ลูกมา
โอ้โห
อ้าวก็60,000 บาท
แล้วลูกละ15,000ยังได้อยู่ลูกละ15,000โอ้ถ้าไอ้ตรงไปชนจะโบ้งเลยนะถ้าตรงไปชนอีกคนโบ้งเลยนะถ้าตรงแบบทอย
ใช่
เหลือลูกเดียววะ
เหลือลูกเดียวแล้วทอยออก5เรียบร้อยเลยนะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
4 กับ 5
โอ้โหแย่ทั้งคู่
เหี้ยเอ้ย5
โอ้โห
5ไปก็
สี่ย้ำสี่ย้
กันหมด
ตอนนี้มันตอนนี้ไม่ได้เลย
ใช่
4ว่ะ
ำย้ำย้ำย้ำ
ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์กว่า
6 3ลูกไป
โอ้
สี่
สี่
ห้า
โชคดีนะย้ำไป
โอ้ยผมแย่หมดเลยว่ะอย่างนี้
ห้าก็ยังมีโอกาส
ผมต้อง
ได้ได้สี่เลยไง
ยังเหลือเต่าให้เล่น
6 3ลูกเลย
หกเหรอ
6มันมา3ลูก
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยไงมาหนึ่งมาหนึ่งค่อยๆไป
โอ้ย
ขึ้นแท่น
เฮ้ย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 ตอนนี้แดงลุ้นอยู่นะ
ค่อยๆไป
ขึ้นแท่น
คุณวัดเฮ้ย
อาจจะเป็นคุณวัด ยืดตีนแค่
ไม่เอาหกไม่เอานะตรงไม่เอาหก
ไม่เอาหก
โอ้ยตาย
เฮ้ยเป็นผมว่ะเป็นผมว่ะเฮ้ยลูกนี้เป็นผมว่ะ60,000ว่ะ
มันมุกยังเหลือ
หกดิมุกหก
มุกห้ามุกห้ามุกต้องห้า
ห้า
โอ้ยหก
เชี่ย
โอ้ยละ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 คุณเล็กต้องห้า
ห้า
ละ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 
ตอนนี้ชนเละกันหมด
พี่ว่าจะเหลืออีกเต่าหนึ่ง
เอาแล้วทำก็เท่ากับศูนย์หมดเลยตอนนี้
ใช่
แต่ว่ายังมีเต่าอยู่สองคน
พี่วัดสอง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 
พี่วัดพี่วัดสอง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 
สอง
สองขอสอง
กลางห้า
ขอสองเดียว
กลางห้า
ขอสองเป็นเดียวครับ
อุ้ยอุ้ยห้ากันหนึ่ง
ห้าย้ำห้าย้ำ
ห้าย้ำเหรอ
ห้าย้ำจะได้ที่หนึ่ง
ห้าย้ำเพื่อที่หนึ่ง
หรือจะหนึ่งไปปัด
หรือจะการสีเหลือง
ห้าย้ำ
ห้าย้ำห้าย้ำไปก่อน
อันนี้แหละ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สองผมให้คุณได้สองเลย
สองก็หก
สอง
สองนี่คือเวอร์มาก
สองกับหกสองกับหก
เฮ้ยไม่นะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ว้าวว้าว
สอง
สอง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 
หมดแล้วหมดทุกคนแล้วเหรอ
เดียว
สอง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 
สอง
สอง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 
สองสอง
เงียบเงียบ
จืดจืดเจือจืด
โอ้โหไอ้น็อตแม่งได้ไปเลยเฮีย
หกอยู่แล้ว
โอเคได้อยู่เลย
ถือว่าคุ้ม
ก็จบเดี๋ยวมาแจกจ่ายกัน อันนี้สีเหลืองก็จะได้
50,000
อันนี้ก็จะปิดไปไม่มีใครได้
ที่สองชนกัน
ใช่ อันนี้คุณน็อตได้ ปิดไว้นะไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเรามีตังค์เท่าไหร่
มุกยืนมาตั้งนาน
สีดำของใครครับ
สีดำ
ว้ายคุณน็อตอีกแล้วเหรอโอ้โห อันนี้บอด
อันนี้ก็คือที่หนึ่งที่สองที่สามโบงหมด
ใช่ อันนี้ที่หนึ่งก็จะเป็นสีขาวนะฮะ
60,000ครับ
ที่สองจะเป็นสีเหลือง
ที่ใช้ลูกเดียว
ใครครับ
มันมุกสีเหลือง
นี่สีแดง
อุ้ยเราไม่ได้กันทั้งคู่เลย
โอ้ย เอาลูกเต๋าคืน
เดือด
โอ้ย
เดือดว่ะ
อยู่ดีจะมา
น็อตมาบุยเลย มาแล้วว่า
อ่ะเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่าคุณตรงเนี่ยเขาจะเอาเกมไหนมาให้พวกเราเล่นกันอีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับบอร์ดเกมไนท์
เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกม
น็อตกันไม่ไหวจริงๆว่ะ
กันไม่ไหวว่ามันลงมาห้า
ทอยดีมากเลย
ไม่ถ้าน็อตพุ่งแค่
เขาเติมไปเรื่อยๆนะเติมไปเรื่อยๆดวงดีเลยทีละลูกทีละลูกทีละลูก
ที่น็อตคือขอให้ได้อันใหญ่
ขอแค่อันเดียวอันเดียวสองอันพอ เน้นอันเดียวไปเลย
ไม่หรอกเราเกือบได้ไง
ตอนแรกเราก็
เขาได้90,000
จะเอานั่นแหละ
ได้90,000
แต่มันไม่ได้ไง
อีมุกถูกดวงกับเลขสองว่ะเลขสองสอง